สวัสดีครับ ครับผม วันนี้นะครับผมเอ่อ ก็คือมีเหรียญมาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ ก็คือ เมื่อวันก่อนเข้าไปดูใน YouTube เห็นเพื่อนๆลงกันเต็มเลยนะครับ เป็นเหรียญเก่าหรืออะไรเงี้ยนะ ผมก็เลย เอ๊ะ คล้ายๆว่ามีนะครับ ก็คือลองไปค้นดูก็คือไปเจออยู่เหรียญนึงนะครับ เป็นเหรียญเนี่ยนะฮะ เหรียญเอ่อหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญมหาวชิราลงกรณ์สยาม เอ่อ สยามมกุฎ ราชกุมารนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ สภาพสวยครับ สภาพนี้ยังใหม่อยู่นะเป็นเหรียญเงินนะครับผม เออก็เลย นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับนำมา ลงคลิปนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญเก่าอะไรหรือเปล่านะฮะแต่คือเคยเห็นใน YouTube ก็มีลงกันนะฮะ ก็เลยพอดี คล้ายๆมีก็เลยเอามาลงนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เอ่อ เอ่อ ก็รายละเอียดนะฮะยังสวยอะ อันนี้ด้านหลังเป็นอย่างเงี้ย ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็คือ เอ่อ มีอักษรนะครับ เอ่อ มี เขียนว่านะฮะ รัฐบาลไทยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ตัวอักษรย่อวกนะครับ หนึ่งบาทนะครับ อันนี้ก็คือข้างหลังก็สวยนะ สภาพสมบูรณ์นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือเห็นเพื่อนๆลงกันนะครับ ก็ คิดว่ามีก็ลองเอามาลงให้ดูนะครับผม ครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม